J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด ที่เป็นการบ้านนะคะ น้ำยาล้างจานนะคะ ในในข้อนี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยวาดลงไปนะคะ ก็จะมีแก้วน้ำของนักเรียนนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นน้ำ มีส่วนที่เป็นน้ำนะคะ แล้วก็ครูเบียร์บอกว่าไหนลองเทนะคะ ส่วนที่เรียกว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยลงไปนะคะ ปรากฏว่าพอเทลงไปเนี่ย น้ำยาล้างจานนะคะ จะจมอยู่ด้านล่างนะคะ น้ำยาล้างจานก็จะอยู่ด้านล่าง ซึ่งนะคะ น้ำยาล้างจานเนี่ยก็ไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยนะคะ ก็จะเข้ามาแทนที่นั่นเอง อ่าในหน้าถัดมานะคะ ในหน้าถัดมา ในหน้าที่ สี่สิบแปด ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ หน้า สี่สิบเจ็ด ที่เป็นการบ้านนะคะ เหลืองๆนี้ก็คือน้ำยาล้างน้ำยาล้างจานนะคะ ที่เข้ามาแทนที่นะคะ ส่วนที่เป็นน้ำและทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยสูงขึ้นนะคะ แต่ปริมาณแต่ปริมาตรเนี่ยก็ยังเท่าเดิมอยู่ ในหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ ตอบคำถาม ข้อหนึ่งนะคะ มวลของแก้วก่อนและหลังเติมน้ำเหมือนหรือต่างกันอย่างไร มวลของแก้วนะคะ หลังเติมน้ำเนี่ยจะมีปริมาณนะคะ มากกว่าก่อนเติมน้ำถึง ห้าสิบจุดเจ็ดศูนย์ กรัม น้ำมีมวลหรือไม่ มีมวลนะคะ รู้ได้จากลำดับแรกเนี่ยเขาเอาแก้วนะคะ ไปชั่ง ไปชั่งปรากฏว่ามีนะคะ น้ำหนักแล้วพอเติมน้ำไปเนี่ย น้ำหนักเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เขาก็เลยบอกได้ว่าน้ำนะคะ มีน้ำหนักนั่นเอง มีมวลและน้ำหนักนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ มวลของน้ำก็คือ ห้า สิบจุดเจ็ดศูนย์ ได้จาก น้ำหนักนะคะของมวลแก้วลบด้วยน้ำหนัก ทั้งหมดนะคะ ก็จะได้เป็นมวลของน้ำขึ้นมานั่นเองนะคะ ในตอนที่สองนะคะ เมื่อใส่น้ำยาล้างจานลงไปในน้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนหรือแตกต่างจากการคาดคะเนอย่างไร เหมือนกับที่คาดคะเนไว้เลยนะคะ ก็คือระดับน้ำในแก้วเนี่ยจะสูงขึ้นนะคะ บริเวณที่ น้ำยาล้างจานไปอยู่ในแก้วนะคะ เคยเป็นที่อยู่ของน้ำนั่นเองอ่ะให้นักเรียนเขียนให้เรียบร้อย ข้อหนึ่งเสร็จยังเอ่ย ข้อหนึ่งมีใครยังไม่เสร็จไหมคะ อ่ะเวียเลื่อนนะคะ ในข้อสามนะคะ น้ำต้องการที่อยู่หรือไม่นะคะ น้ำนะคะต้องการที่อยู่ เพราะว่าเมื่อเทน้ำยาล้างจานลงไป ระดับน้ำนะคะสูงขึ้น แสดงว่าน้ำเนี่ยถูกน้ำยาล้างจานแทนที่ เคลื่อนที่ไปอยู่ในระดับที่สูงกว่าที่ขีดไว้นั่นเองค่ะ อ่า ให้นักเรียนเขียนให้เรียบร้อยเลยค่ะ ไปหน้าถัดไปนะ มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ ผมครับเหลือนิดนึงครับ
เหลือข้อสามค่ะ
โอโอเค โอเคค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวคุณเบียร์เลื่อนข้อสามขึ้นไปให้ มีการแทนที่นะคะของเอ่อน้ำนั่นเอง จากน้ำยาล้างจานเนี่ยเข้าไปแทนที่ของน้ำเราก็เลยสรุปได้ว่าน้ำเนี่ยต้องการที่อยู่ สังเกตได้จากเมื่อเทน้ำยาล้างจานลงไปในแก้ว ระดับน้ำเนี่ยจะสูงขึ้นจากเดิมนะคะ จากสองตอนเลยก็จะสรุปได้ว่า ของเหลวนะคะมีมวล มวลก็คือน้ำหนัก เนื้อมวลก็คือเนื้อสารทั้งหมด มีน้ำหนักอย่างไรโดยที่เขาเนี่ยเอาแก้วเปล่าไปชั่ง เอ๊ะ มีน้ำหนักนะคะ ได้น้ำหนักของแก้วเปล่าพอเทน้ำลงไปเนี่ย ปริมาณนะคะของเอ่อตาชั่งเนี่ยเพิ่มขึ้น นั่นก็หมายความว่าส่วนของน้ำเนี่ยมีมวลและน้ำหนักนั่นเองนะคะ และน้ำเนี่ยต้องการที่อยู่ ต้องการที่อยู่ได้อย่างไรนะคะ ต้องการที่อยู่ก็คือของเหลวอื่นๆนะคะ สามารถเข้าไปแทนที่น้ำได้นั่นเอง ห่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างเห็นไหมเราดูหลังคำว่าเช่นได้เลย นะคะ คำถามนะคะหลังคำว่าเช่นเขาบอกน้ำโซดานะคะ น้ำโซดาเนี่ยมีปริมาตรนะคะ เท่ากับน้ำจะมีมวลเท่ากับน้ำหรือไม่ มวลก็คือเนื้อนะคะ มีมวลเนี่ยไม่เท่ากันแน่ๆเพราะว่าน้ำโซดามีอะไรผสมอยู่คะ น้ำโซดามีแก๊สอะไรผสมอยู่
แก๊สออกซิเจน
ใช่หรือเปล่าใช่แก๊สออกซิเจนเหรอ ไม่ใช่แก๊สออกซิเจนเหรอหืม อ่า มันเป็นแก๊สอ่านะคะแก๊สในน้ำโซดาเนี่ยจะมีมีแบบหลายแบบนะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นแก๊สส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นอ่าไฮโดรเจนนะคะอ่าหรือคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในนั้นออกซิเจนเนี่ยไม่ใช่ออกซิเจนเนี่ยมันอยู่ในน้ำอยู่แล้วนะคะแต่มันจะไม่ผุดผุดขึ้นมาเราจะดูได้ยังไงนะคะเวลาเราเปิดโซดาออกมานะคะสมมุตินึกถึงโซดานะคะมันจะมีความซ่าความซ่าในนั้นเนี่ยมันจะเป็นแก๊สที่เรียกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะที่เรากินเข้าไปแล้วร่างกายต้องขับออกมาขับออกมาเคยกินน้ำอัดลมแบบอึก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 เข้าไปแล้วร่างกายขับออกมาโดยการทำไม
แก๊สออกจมูก
<laughs> เรอออกมานะคะ
แก๊สออกทางจมูก
อะไรนะลูก
แก๊สออกทางจมูก
ใช่พอกินเข้าไปบางครั้งเนี่ยก็จะเลอออกมานะคะเพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยเขาจะพอมีอะไรแปลกปลอมเข้าไปเนี่ยเขาก็จะขับนะคะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยออกมานั่นเอง ด้านล่างเขียนเรียบร้อยยังเอ่ย เรียบร้อยยังคะ เลื่อนข้อสี่ให้หน่อยอ๋อข้อสี่ยังไม่เสร็จใช่ไหมอ่ะให้เวลาสองนาทีสำหรับหน้านี้ สองนาทีเท่านั้นนะคะสำหรับหน้านี้เราจะได้ขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ธีรพัฒน์ธีรนะคะ มาดูในแบบฝึกหัดต่อไปนะคะ กิจกรรมที่นะคะ สองจุดสอง ของเหลวนะคะมีปริมาตรและรูปร่างผิวหน้าอย่างไรนะคะกิจกรรมนี้นะคะจะเพื่อสังเกตอธิบายสมบัติเกี่ยวกับรูปร่างและระดับผิวหน้านะคะของของเหลว ดังนั้นในหน้า ห้าสิบเอ็ด นะคะ ในหน้า ห้าสิบเอ็ด ของนักเรียน สังเกตนะคะและอธิบายมวลของของเหลวสังเกตและอธิบายมวลของของเหลวอ่ะเขียนลงไปเลย อ่าตอนนะคะ ปริมาตรนะคะ การหาปริมาตรนะคะของของเหลว อันนี้จะไม่มีเสียงนะคะ ฟังเสียงครูเบียร์ไปก่อน ปริมาตรรูปร่างและระดับผิวหน้าของของเหลวเป็นอย่างไรนะคะ ในการทดลองนี้นะคะ เขาก็จะสังเกตและอธิบายปริมาตรรูปร่างนะคะ ของของเหลว อุปกรณ์ก็จะมีน้ำผสมสี ภาชนะรูปทรงต่างๆ มีฝานะคะ ขวดน้ำที่มีฝา อุปกรณ์นะคะ เขาก็จะใส่น้ำสีลงไปในขวดเอ่อในบีกเกอร์นะคะ แล้วก็จะสังเกต จากนั้นค่อยๆเทนะคะ แท่งแก้วเนี่ยที่เขาเอามาลองนะคะ ในระหว่างการเทเพื่อที่การเทเนี่ยน้ำนะคะจะได้ไหลลงนะคะ รวมกันทุกหยด เวลาเราเทน้ำเนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรรองเนี่ย ก็คือมันก็จะติดตรงขอบขอบแก้วนะคะ ก็จะได้ปริมาตรที่ที่ไม่ไม่ตรงนะคะ แล้วก็การการกระเด็นนะคะ การการหก อันนี้คือเป็นการเทสารที่ถูกต้องนะคะ แท่งแก้วที่นักเรียนใช้คนสารเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาเทก่อนนะคะได้ พอวัดปริมาตรนะคะ เห็นน้ำสีเนี่ยก็คือ หกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ หกสิบ มิลลิลิตร นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยจากที่อันที่หนึ่งมาอันที่สอง แล้วย้ายมาอันที่สาม พอย้ายมาอันที่สามนะคะ ปรากฏว่าปริมาตรก็ยังหกสิบเหมือนเดิมนะคะ ปริมาตรไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร นะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง แล้วก็ใบที่สาม มีปริมาตรเท่ากันนะคะ อ่ะ เปลี่ยนเป็นภาชนะบ้าง เป็นขวดลูกชมพู่ เป็นแก้ว แล้วก็ขวดน้ำ ลำดับแรกนะคะ เทน้ำลงในขวดลูกชมพู่ นะคะ อ่ะ เทลงไปในแก้วน้ำปกติ แล้วก็เทลงไปในขวดน้ำ จะสังเกตได้ว่านะคะ ของเหลวเนี่ยมีลักษณะเหมือนภาชนะเลยนะคะ อ่า เห็นไหม อ่า ในตัวที่เขาเอ่อ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือรูปร่างลักษณะเนี่ยเหมือนภาชนะเลย ขั้นตอนต่อมานะคะ เอาน้ำนะคะใส่ในขวด เดี๋ยวลองเอียงนะคะ อ้าว พอเอียง ระดับผิวหน้านะคะ ของน้ำเนี่ยก็จะเอียงตามนะคะ ดูตามเส้นสีขาวนะ อ่า พอพลิกกลับอีกด้านหนึ่ง อ่า เส้นสีขาวนะคะ มีเส้นสีขาว ก็คือ ผิวหน้าของน้ำเนี่ยก็จะเอียงตามภาชนะนะคะ ผิวหน้าของน้ำเนี่ยจะเอียงตามภาชนะ นะคะอ่ะเพื่อความแน่ชัดเขาก็เอาไปเทียบกับขอบโต๊ะก็เห็นว่าผิวหน้าของน้ำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตามที่เอียงไว้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าน้ำนะคะ น้ำเนี่ยมีสีนะคะ น้ำสีเนี่ยมีปริมาตรคงที่นะคะ น้ำสีมีรูปร่างไม่คงที่เปลี่ยนไปตามภาชนะและผิวหน้าของน้ำเนี่ยรักษาระดับนะคะของน้ำไว้ ของเหลวมีปริมาตรคงที่แต่รูปร่างเนี่ยไม่คงที่โดยเปลี่ยนแปลงตามภาชนะนะคะที่บรรจุ นั่นเองนะคะอ่ะมาดูในแบบฝึกหัดของนักเรียน แบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ในหน้า ด้านล่างนะคะ น้ำนะคะ มีสีปริมาตรก็คือเขาให้เป็น สี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนักเรียนก็เขียนไปเลย สี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ หรือหน่วยย่อก็คือ เอ็ม แอล นะคะ หน่วยย่อก็คือ เอ็ม แอล นักเรียนวงเล็บไปด้วยนะ วงเล็บ เอ็ม แอล ไปด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ อ่า นักเรียนเนี่ยน่าจะเขียนไม่พอนะคะ นักเรียนใช้ตัวย่อเป็น เอ็ม แอล แทน เมื่อเขาเปลี่ยนนะคะ ภาชนะ ที่หนึ่ง สอง และสาม แต่ปรากฏว่านะคะ น้ำเนี่ยก็ยังมีปริมาตรเท่าเดิมนะคะ น้ำก็ยังมีปริมาตรเท่าเดิม คาดคะเนจากสิ่งที่สังเกตได้ อันนี้เดี๋ยวเรามาวาดน้ำนะคะ มีบีเกอร์ แล้วก็มีน้ำลงไป วาดเหมือนกันหมดเลยนะ แล้วก็เติมน้ำลงไป นักเรียนมีสีที่บ้านนักเรียนสามารถระบายสีได้นะคะ อ่า อ่ะข้ามแรกนะคะ ข้ามแรกก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำในแบบฝึกหัดในหน้าที่ห้าสิบเอ็ดให้เรียบร้อยนะคะ เช็คงานของตัวเองนะ คาบแรกหมดไปแล้วนะคะ ทำในหน้าห้าสิบเอ็ดให้เรียบร้อยนะคะ ในเรื่องของ ของเหลวนะคะ ต้องการที่อยู่ นะคะ มีปริมาตรนะคะ ไม่คงที่นะคะ รูปร่างไม่คงที่ ปริมาตรคงที่นะคะ รูปร่างเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเอง ทำให้เรียบร้อยเลย